ทุกคนลองคิดตามดูนะ ถ้าจู่ๆรถยนต์ของเราอะเติมแค่น้ำเปล่าแล้วมันก็วิ่งได้อะมันจะเจ๋งแค่ไหน คือฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเพ้อฝันใช่ไหม แต่มันไม่ใช่แค่จินตนาการนะ คือไอเดียแบบเนี้ยมันมีตั้งแต่ยุค 70-80 แล้ว แล้วก็มีคนทำสำเร็จด้วยนะ แต่ก็เสียดายที่เขาดันเสียชีวิตไปซะก่อน โลกเลยไม่ได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ของเขา ซึ่งการตายของเขาเนี่ยแหละเป็นประเด็นใหญ่เลย เพราะก่อนที่เขาจะตายอะคำพูดสุดท้ายของเขาก็คือ เขาบอกกับทุกคนว่าเขาถูกวางยา คือเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ ผู้ชายคนนี้ชื่อ Stanley Meyer เขาเกิดในปี 1940 ที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกา เขาไม่ได้จบวิศวะไม่ได้เป็นนักวิทย์ระดับเทพอะไรหรอกนะ เป็นแค่นักประดิษฐ์บ้านๆที่หัวคิดล้ำกว่าใครในยุคนั้นหน่อย ตอนเขายังเด็กอเมริกาอยู่ในยุคสงครามเย็น บรรยากาศมันก็จะเต็มไปด้วยการแข่งขันและการอยากเอาชนะ อเมริกาอยากจะเป็นผู้นำโลกในทุกๆด้าน ทั้งในด้านเทคโนโลยี พลังงานทางเลือก พลังงานสะอาด แต่แล้วจู่ๆสหรัฐอเมริกา จริงๆก็คือโลกตะวันตกทั้งหมดอะเจอกับวิกฤตการขาดแคลนน้ำมัน แถมราคาน้ำมันก็พุ่งกระฉูดแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน สแตนลีย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องหาทางปลดล็อกตัวเองจากน้ำมันให้ได้ คือเขามีไอเดียสุดล้ำว่าถ้ามีรถยนต์ที่แค่เติมแค่น้ำก๊อกแล้ววิ่งได้เนี่ยมันต้องเจ๋งแน่ๆ แล้วเขาก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆ จนถึงในช่วงปลายยุค 70 ถึง 80 เขาก็เริ่มออกแบบเครื่องยนต์ที่เขาเรียกว่า water fuel cell หรือเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำเป็นเชื้อเพลิง เขาเชื่อว่าเขาสามารถแยกน้ำออกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนได้ด้วยกระแสไฟฟ้า จากนั้นก็เอาไฮโดรเจนที่ได้มาเผาเป็นพลังงานขับเครื่องเครื่องยนต์ คือมันก็ดูเข้าใจยากสำหรับคนไม่ได้เรียนสายวิทย์นะ แต่เอาเป็นว่ามันขัดกับหลักการวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นมาก คือนายสแตนลีย์เขาเคลมว่ารถของเขาอะสามารถวิ่งได้ไกล 100 ไมล์ด้วยน้ำเพียงแค่ 1 แกลลอนเท่านั้น หรือประมาณ 160 กิโลเมตร ใช้น้ำเพียงแค่ 3.8 ลิตร ถ้าเขาทำได้จริงอะเรียกว่ามันคือความหวังใหม่ของโลกในตอนนั้นเลยนะ